สองพี่น้องบ้านหนองยางตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติก็ดวงเฮงนะครับถูกรางวัลที่ 1 รับ 12 ล้านบาทหลังจากทำบุญขึ้นบ้านใหม่ครับ ผู้สื่อข่าวรายงานว่าหลังจากสำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาลได้ประกาศผลการออกรางวัลงวดวันที่ 16 เมษายน 2568 โดยรางวัลที่ 1 นะครับออกหมายเลข 266227 เวลา 17 นาฬิกานางบุญชูหนุนกระโทกอายุ 63 ปี และนางจำเนียนมนปานอายุ 61 ปี ซึ่งเป็นสองพี่น้องชาวบ้านบ้านหนองยางตำบลหนองยางอำเภอเฉลิมพระเกียรติจังหวัดนครราชสีมาก็ถูกรางวัลที่ 1 ชุด 2 ใบรวม 12 ล้านมาลงบันทึกประจำวันไว้เป็นหลักฐานที่สถานีตำรวจภูธรเฉลิมพระเกียรตินะครับ โดยญาตินั้นก็ได้นำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลมาโพสต์ลงโซเชียลชาวเน็ตต่างก็แห่คอมเมนต์ร่วมแสดงความยินดีกับทางด้านครอบครัวของผู้ถูกรางวัลครับ จากการสอบถามได้ข้อมูลว่านางบุญชูและนางจำเนียนนั้นได้ไปทำบุญขึ้นบ้านใหม่ญาตินะฮะจึงได้กลับมาซื้อ ลอตเตอรี่นะฮะตามบ้านเลขที่ของบ้านที่ไปขึ้นบ้านใหม่นั่นเองนั่นก็คือ 227นะฮะก็พากันซื้อเลขชุด 2 ใบแล้วก็ได้แบ่งกันคนละ 1 ใบพอรู้ว่าถูกรางวัลที่ 1 ก็รู้สึกดีใจมากหลังจากนี้ก็จะนำเงินไปใช้หนี้ส่วนที่เหลือนั้นก็จะเก็บเอาไว้ใช้ในยามฉุกเฉินต่อไปครับ